และหลังจากนี้สิ่งที่จะตามมาคือการชุมนุมใหญ่ครับ วันนี้ถ้าใครฟังเมในคนดังนั่งเคลียร์และฟังผมตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะได้รู้สัญญาณไกลๆแล้วว่าชุมนุมใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นรู้ก่อนใครด้วยซ้ำคือวันนี้คุณผู้ชมฮะขอประกาศให้ทราบและยืนยันว่าการทำหน้าที่ของเราเราไม่ได้เข้าข้างใครเราจะนำเสนอทุกฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเพจรวมพลังแผ่นดินหน่อยกลุ่มผู้ชุมนุมเตรียมจะนัดประชุมหารือกันถึงแม้ว่าการรวมตัวกันในครั้งนี้หลายคนอาจจะบอกทำไมเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกิน
ค่ะ
นั่นก็คือ คุณจตุพรพรหมพันธ์
ใช่ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทและมีใครอีกนะครับเมย์บอกหน่อยสิ
พรุ่งนี้ค่ะก็จะมีทั้งอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอาจารย์แก้วสรรอติโพอาจารย์ขวัญสงอติโพนะคะคุณปรีดาเตียสุวรรณคุณสมชายแสวงการคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อาจารย์ประสานมฤคพิทักษ์คุณจเด็ดอินสว่างคุณประพันธ์คุณมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพลเอกสมเจตบุญถนอมพลโทกนกเนตรคเวสนะพลโทนันทเดช
โอ้โห ทันไหม
เมฆสวัสดิ์ค่ะแล้วก็มีคุณถาวรเสนเนียมคุณกสิทธิ์พิรมคุณหมอเหรียญทองแน่นหนานะคะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์คุณรสนาโตศิตระกูลอาจารย์คมสันโพคง
นี่ ลองเปิดภาพคู่กับกลุ่มคปท.ที่ชุมนุมในวันนี้มาหน่อยก็ได้เพื่อจะได้ประกอบข่าว
ค่ะ
เพราะกำลังจะบอกว่าวันนี้เอาจริงๆคือวันนี้เราพยายามจะมีการติดตามแล้วก็ติดต่อในแต่ละท่านว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเอายังไงกันต่อไปสุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมฮะคือนอกจากกลุ่มคปท.ใช่ไหมที่จะออกมาเคลื่อนไหวจริงๆแล้วเดี๋ยวค้างประกาศเอาไว้สักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะคือวันนี้อย่างคุณสมชัยแสวงการ
ค่ะ ค่ะ
อดีตสวทนายนกเขานิติธรล้ำเหลืออาจารย์คมสันโพคงจริงๆวันนี้เขาเดินทางไปแจ้งความแล้วนะที่สอบสวนกลางถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะทางด้านของอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะได้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะเพื่อที่จะไปยื่นเอาผิดแจ้งความเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีนะคะฐานที่มีการผิดในส่วนของรัฐธรรมนูญค่ะมาตรา119 120 121 122 123และ129นะคะกระทำการที่เหมือน เป็นการเอื้อให้กับประเทศอื่นซึ่งทำให้เกิดผลกับประเทศไทยนั่นเองจากคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนนั่นแหละค่ะ
และที่สำคัญก็คือคุณสมชายแสวงการได้มีการพูดในรายการคนดังนั่งเคลียร์
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ให้ฟังเสียงอีกช่วงหนึ่งเหมือนกันเรื่องการชุมนุมใหญ่เพราะพรุ่งนี้จะมีการถกกันถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์และวันนี้มีการไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณสมชายแสวงการหน่อยฮะ
เป็น ประมุขของฝ่ายบริหารเป็นตัวแทนของประเทศ ไปเจรจาความเมืองใด ๆ ก็ตามจะอ้าง เหตุว่าเป็นเทคนิคในการเจรจานั้นฟังไม่ขึ้นครับ เพราะเนื้อหาในสิ่งที่พูดนั้น เป็นสิ่งที่กระทบต่อความมั่นคง ของประเทศ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา หมวด 3 เรื่องความมั่นคง ต่อราชอาณาจักรภายนอกราชอาณาจักรนะครับ เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความผิด ต้องถือว่าร้ายแรงนะครับ ก็จึงขอให้กองบัญชาการสอบสวนกลางดำเนินการ นะครับ
ผู้ชมครับแล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้คือต้องจับตาแล้วแหละเพราะว่าพรรคร่วมเองคือมุมหนึ่งต้องยอมรับเมื่อพรรคร่วมอย่างประชาธิปัตย์ก็ดีกำลังรอกระดาษในการชี้แจงกับสื่อกับคนไทยทั้งประเทศพรรครวมไทยสร้างชาติมติออกแล้วกำลังรอไปนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีพรรคอะไรอีกนะวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม มีพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาตอบว่ายังไงนะ
ทางคุณท็อปวราวุฒิบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอก็อาจจะต้องอยู่ร่วมรัฐบาลไปก่อนและจะไปสอบถามนายกรัฐมนตรี
ยัง อย่าเรียกว่าหลักฐานเนี่ยข้อมูลไม่เพียงพอต้องใช้คำนี้
ข้อมูลยังไม่เพียงพอ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้ที่ถามว่ามวลชนทำไมจะมารวมตัวกัน
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ตอนที่เราไลฟ์สดจบรายการไปแล้วนะฮะผมก็นั่งไลฟ์สดแล้วก็บังเอิญเรื่องเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเนี่ยแหละปรากฏว่าได้ต่อสายคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์เดี๋ยวลองเปิดภาพพี่ตู่ขึ้นมาอินเสิร์ตคู่ขนานกันหน่อยก็ได้เนี่ยนะฮะเอ๊ะเราเรียกศักดิ์ว่าลุงอาพี่ได้ไหมตอนนี้
อืม ค่ะ <laughs> ได้ได้
ได้มั้งเราทำข่าวเราเรียกได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะบอกอ้าวมึงไปสนิทกับเขาเหรอไม่ได้สนิทนะผมไม่ต้องคุยกับทุกฝ่ายอยู่แล้วปรากฏเมื่อคืนมันมีระยะแล้วบังเอิญคุณจตุพรดันประกาศขึ้นมาเลยว่า
เออ
จะชุมนุมใหญ่ แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุผลทั้งหมดเนื่องมาจากการที่นายกรัฐมนตรี
อืม
ทำแบบนี้เหมือนเอากองทัพกับแม่ทัพภาคที่2ไปบรรณาการให้กับฮุนเซนคือเมื่อคืนนี้ตอนเราจบรายการแล้วเรานั่งไลฟ์สดกันอะแกบอกหมุดหมายเลยเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนแรกผมก็งงบอกเอ๊ะ ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหรอ
เออ ใช่
ยังงงๆแต่คุณตู่จตุพรบอกไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอฟังหน่อยนะฮะประกาศแล้วนะฮะจะชุมนุมใหญ่เอาฟังเสียงหน่อยฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยนั้นนะครับจะ1เท่า2เท่า3เท่าหรือจะ10เท่านะครับที่กัมพูชาสำแดง นะครับในเบื้องต้นหารือกันว่านะครับวันใดยังไม่ทราบแต่ที่ในกำหนดแล้วอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ้าว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือจุดจะแสดงพลังคนไทย
ถูกต้อง
รอวันศุกร์ประชุมและเคาะวันอีกทีหนึ่งถูกไหม
วันศุกร์10 โมงจะแถลงส่วนสถานที่เนี่ยจะแจ้งให้ทราบว่าแถลงหน้าที่อย่างไรเพราะเพิ่งประชุมคณะใหญ่กันมาเนี่ย
จดหน่อยจดหน่อย ครับ นี่คือม็อบไล่รัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยฮะ
คือผมว่าเป็นการแสดงจุดยืนรัฐบาลยังไงไปอยู่แล้วนะครับคุณ
ไม่แต่มวลชนเอามากดดันเพื่อไล่รัฐบาลใช่ไหมตอนนี้
คือผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นในรัฐบาลไปแล้วหรือยังกันเสียด้วยครับเพราะว่าพอภูมิใจไทยเขาถอนเนี่ย
อ๋อ
ต่อไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณเห็นด้วยใช่ไหม ประชาธิปัตย์คุณเห็นด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่จะไปโทษนะจะไปกดดันพรรคอื่นเหรอคุณตู่
ถูกต้อง
ชัดเจน
คุณเห็นด้วยกับมุมมองของนายกรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหม เพียงแค่นะครับครึ่งหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติที่เขาแตกมาเนี่ยมาทางนี้ก็จบแล้ว
ชมครับแล้ววันนี้พอทางด้านของคุณตู่จตุพรประกาศว่า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือชุมนุมใหญ่เม คนหลายคนยังไม่ทราบวันนี้คุณสมชัยแสวงการมาออกรายการนอกจากจะไปแจ้งจับท่านนายกปรากฏดีเดย์วันไล่แล้ว
ใช่ค่ะคือวันนี้เนี่ยแกก็เล่าเลยในรายการบอกว่าคือจะมีการนัด 28 มิถุนาวันเสาร์เมย์ก็เอ๊ะวันผิดหรือเปล่าพี่เพราะว่ามันนานไงอีกอาทิตย์กว่า
ใช่
เพราะว่าเสาร์เนี้ยก็คือมันจะวันที่ 20 ถูกไหม21 ถูกไหมคะ แล้วก็เอ๊ะ ย้ำแล้วย้ำอีกว่า 28 มิถุนายนเหรอบอกใช่ 28 มิถุนายนเสาร์หน้า
ทำไมนานน่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้เวลารัฐบาล
คือด้วยความเคารพแหมเสียดายไม่ได้ถามคุณสมชายบางคนอาจจะมองเมื่อกี้นี่เห็นแผนผังที่ทำใช่ไหมด้วยความเคารพทุกท่านนะฮะเพราะมีบางคนเดี๋ยวต้องตั้งคำถามคนหน้าเดิมทั้งนั้นเลยนี่เป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับทักษิณชินวัตรหมดเลยนี่ถูกหรือไม่อย่างไรแต่ขณะเดียวกันเดี๋ยวคนอาจจะมองไปว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มมวลชนรอต่อรองหรือเปล่าทำไมถึงขีดเส้นตั้ง28
ให้เวลารัฐบาลในการตัดสินใจเราก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีลาออกจะเลิกชุมนุมไหมก็ไม่ต้องชุมนุม
หมายความว่าถ้าก่อน 28 ท่านนายกออก
ก็ไม่ต้องชุมนุม
ยุบสภาได้ไหม
ได้
ได้หมดเลย
ยุบสภาใช่ค่ะก็คือรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แน่ใจนะว่าจะไม่ลากต่อเหมือนสมัยก่อนอันนี้ด้วยความเคารพเพราะเมื่อคืนผมถามคุณจตุพรว่าจะไม่เหมือนกับเวทีประชาธิปัตย์แล้วลากมาลุงกำนันแล้วยึดเลย คุณเอ๋สมชายว่ายังไง
ถามเหมือนกันว่าจะมีการชุมนุมยืดเยื้อค้างคืนกันต่อหรือเปล่าบอกว่าไม่ค่ะการชุมนุมสมัยนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วจะมาแบบเช้าไปเย็นกลับ เหมือนต่างประเทศ
แล้วก็กดดันไปเรื่อยๆ
ใช่
จะสอดรับกับตู่จตุพรพรหมพันธ์บอกถ้าสมมุตินะพรรคร่วมอยู่ก็พรรคร่วมด้วย
ใช่
กำหนดแล้วนะฮะ 28 มิยออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเธอต้องเล่าต่อเพราะเมื่อคืนงงมากเกรงใจคุณจตุพรคุยกันเกือบเที่ยงคืนทำไมต้องอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
คือพี่เอกสมชายเนี่ยแกบอกว่าจริงๆทุกอย่างที่เลือกมามีนัยยะหมดทำไมต้องอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็เป็นเพราะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นสัญลักษณ์ของสงครามอินโดจีนสมัยนู้นที่ไทยรบชนะเวียดนามและกัมพูชาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ลองฟังคุณเอสมชายแสวงการหน่อยฮะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่นัดกันเนี่ยมีสัญลักษณ์นะมีความหมายนะ
ถูกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยจะเป็นจุดชุมนุม ผมบอกได้เลยว่า
ถ้ามีถูกไหม
เสาร์หน้า
เสาร์หน้า
ประกาศให้ได้เลย
เดี๋ยวเสาร์หน้านี่หมายถึงที่จะถึงนี้
เสาร์ถัดไป
อุ้ยมันอีกนานนะพี่เขาลาออกไปก่อนแล้วเปล่า
ก็ไม่รู้ล่ะ
เสาร์ถัดไปคือ
ต้องชุมนุมไง
เสาร์ถัดไปคือ 28 มิถุนายนทำไมให้เวลานานจังคะพี่
ใช่ ให้เวลาดีให้มากกว่าคุณอนุทิน 48 ชั่วโมง
อ๋อ ก็คือ28เนาะ28มิถุนาถูกไหมพี่
คืองี้ขั้นตอนเนี่ยเราก็พยายามให้มันเดินไปตามระบบที่ถูกต้องนะครับให้โอกาสแล้วเมื่อวานบอกแล้วว่าถ้านายกลาออกวันนี้ไม่ยื่นดำเนินคดีเอาท่านไม่ลาออกผมก็ยื่นดำเนินคดีพรุ่งนี้ประชุมกำหนดท่าทีเรียกร้องให้นายกลาออกและรัฐบาล
ค่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวกำหนดนัดหมายการชุมนุมวันเสาร์บอกเลยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันเสาร์ที่ 28 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกิดขึ้นในสงครามอินโดจีนเกิดขึ้นเรื่องไทยฝรั่งเศสไทยกับ
ค่ะ
กัมพูชาเวียดนามนี่แหละ
อันนี้คือเชิงสัญลักษณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
แน่นอน มันเป็นการบอกประชาชนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้ว เราพูดตรงๆนะไม่ได้อยากชุมนุมหรอก เดินหน้าไปตามครรลอง
ดีกว่า
ดีกว่าครับ
พี่ว่าจะยืดเยื้อไหมถ้าเกิด
คุณผู้ชมครับและนี่ต้องจับตามองเมื่อคุณสมชายแสวงการประกาศแล้วคุณตู่จตุพรก็ประกาศหมุดหมายวันนี้หลังจบรายการคนดังนั่งเคลียร์ก็เลยต้องถามให้ชัด
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้จุดประสงค์ของกลุ่มบุคคลที่จะออกมารวมตัวกันเนี่ยคุณต้องการอะไรกันแน่คุณสมชายบอกเลยลาออกถูกไหมฮะ และน่าสนใจก็คือการลาออกครั้งนี้เห็นบอกเนื่องจากว่าคลิปเสียงที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถให้อภัยคุณแพทองธารได้เป็นความผิดอย่างร้ายแรงต้องลาออก ไม่ใช่ยุบสภานะเม
ใช่ค่ะคือ
คือวันนี้คุณสมชายพูดน่าสนใจเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะกางโมเดลให้ดูว่าลาออกกับยุบสภาหน้าไหนจะมาเป็นนายก นี่ไม่ใช่ผมพูดไม่สุภาพหน้าไหนก็คือใบหน้าใครจะโผล่ขึ้นมา
ค่ะ
จำดีๆนะพรุ่งนี้มวลชนเนี่ยเขาจะนัดเคาะคุยกันแล้วถึงแม้ใครจะบอกว่าพวกเขาเป็นคนหน้าเก่าแต่ประเด็นก็คือ คำที่คุณสมชายพูดแล้วทิ้งทุ่นเอาไว้ต้องอย่าลืมคุณสมชายแสวงการนี่เขาเคยบอกนะเขาไล่ทางด้านของอดีตนายกมาแล้วนะก่อนหน้านี้
ค่ะ ใช่
มีทั้งทางด้านของคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
คุณสมชายเหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ต้องลาออกไม่ยุบสภาแสดงว่าไม่ลาออกขออภัยต้องลาออกเนี่ยแสดงว่าก็จะมีโผไม่กี่คนถูกไหม
ใช่ ใช่ คือที่พี่คุณสมชายเนี่ยแกบอกว่าต้องลาออกมายุบสภาเพราะแกกลัวว่าถ้ายุบสภามันจะซ้ำรอยสมัยของนายกยิ่งลักษณ์เพราะว่าเหมือนพอยุบสภาไปแล้วเนี่ยคนที่เป็นรัฐบาลรักษาการก็คือรัฐบาลคุณแพทองธารนี่แหละ
นี่ คืออย่างนี้ประเด็นคืออย่าลืมว่าถ้าลาออก เดี๋ยวค่อยบอกว่ามีแคนดิเดตคือใครและถ้ายุบสภาจะเกิดอะไรขึ้นแต่น่าสนใจก็คือเขาขีดมาแล้วว่า
ค่ะ
ยุบลาออกซึ่งฟังเสียงคุณสมชายก่อน
ลาออกครับไม่ใช่การยุบสภาไม่ได้เป็นความผิดของสส ไม่ได้เป็นความผิดของรัฐสสรัฐบาลหรือสสฝ่ายค้านเป็นความผิดคนเดียวของคุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีนำประเทศเข้าสู่ความเสี่ยง การเสียอธิปไตย มีความเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายความมั่นคงแห่งรัฐเยอะมากมาย เรายังไม่รู้ว่าใต้พรมที่คุณแพทองธารไปกระทำการเนี่ยมีอะไรอีก คุณฮุนเซนซึ่งเป็นทหาร รบมาตั้งแต่เด็ก ปกครองกัมพูชาเสมือนเจ้าของประเทศเองอยู่แล้วเนี่ย 60-70 ปีในการรบเนี่ยมีความชำนาญ เพราะฉะนั้นคุณแพทองธารซึ่งอ่อนด้อยประสบการณ์ เผชิญศึกแบบนี้ไม่ได้การเจรจาของคุณแพทองธารซึ่งอ่อน ด้อยเนี่ยไปเจรจากับ เหมือนแมวไปเจรจากับ สิงโตคนละเรื่องกันเลยแล้วยังมั่น
ครับและเดี๋ยวจับตาดูนะฮะเมื่อประกาศชัดเจน 28 มิยอชุมนุมใหญ่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิล่าสุดต้อง ลาออกไม่ใช่ยุบสภา